เพราะมันประหยัดแบบนี้เราเลยอยากจะบอกต่อกับเพื่อนๆเลยค่ะ
รวมพลังหารสองเปลี่ยนใหม่ประหยัดชัวร์ กระทรวงพลังงาน สำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน
ก่อนที่เราจะย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้เมื่อก่อนเราอยู่วงเวียนใหญ่ค่ะสร้างเสร็จเราก็ย้ายแอร์มาโอ้โหค่าไฟทำไมมันขึ้นขึ้นหมื่นกว่าหมื่นกว่าทุกเดือนเลยลูกชายบอกว่าแม่มีแอร์ระบบอินเวอร์เตอร์ประหยัดไฟเบอร์ห้าแม่ลองไหมบอกเออก็ดีนะลูกพอสักสองเดือนเรามาดูค่าไฟโอ้โหค่าไฟลดเหลือหกพันกว่ามันบอกเฮ้ยเธอมาสัจจริงๆเลยงั้นเปลี่ยนห้องแม่งั้นเขาจะไปบอกคุณยายที่วิเชียรให้เปลี่ยนด้วยเพราะว่าระบบนี้มันดีมากเลยประหยัดไฟมากเนี่ยเนี่ยที่ทำให้เราประทับใจถึงต้องจะบอกต่อกับเพื่อนๆเลยค่ะว่าแอร์อันนี้ดีมาก
รู้งี้เปลี่ยนนานแล้ว